เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ของแล้ว Tree True one และในวันนี้เนี่ยเราจะไปกันที่วัดป่าภูไม้ฮาวนะครับ เพื่อไปปฏิบัติธรรม สิบเอ็ด วันครับ นั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนฟังไม่ผิด และนั่นเป็นสิ่งที่นำไปสู่เรื่องราวของทั้งหมดในวันนี้ครับ ต้องขอเล่าย้อนไปก่อนเลยนะครับว่าการมาปฏิบัติธรรมที่นี่เนี่ยเป็นการฝึกจิตนะ แล้วก็ทำให้จิตเนี่ยสงบขึ้นเท่านั้นเองครับ โดยสำหรับรอบนี้เนี่ยผมต้องบอกกันเลยนะครับว่าความเชื่อของที่นี่เนี่ยก็คือถ้าคนที่เป็นโควิดนะครับก็จะมีเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้ขึ้นมาไม่ได้นั่นเองครับ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนนั้นแห่มากันอย่างล้นหลามนั่นเองครับ สำหรับรายละเอียดใน description เนี่ยผมจะไม่ขอทิ้งลิงก์ไว้มากละกันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการนำตัวอย่างของ อี พี หนึ่ง มาเท่านั้นเองครับ ก็คือแทบจะมาทั้งหมดเลย ใช่ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าใครอยากจะดู อี พี หนึ่ง คุณสามารถกดลิงก์ใต้ description ตรงนี้ได้ครับ หรือไม่ก็กดเข้าไปดูในช่องผมโดยตรงเลย โดยผมต้องสาธยายสิ่งต่างๆที่ได้มาที่นี่นั่นเองครับ สำหรับรอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยนะครับ พร้อมกับเสียงนกแล้วก็เสียงป่าที่ดังระงมออกมาครับ ซึ่งในเวลาเดียวกันเป็นเวลาที่ผมนั้นได้ออกมาพากย์ และนั่นคือเวลาหลังจากการไปวัดป่าภูไม้ฮาวครั้งนี้นั่นเองครับ ต้องเล่าถึงปฐมบทก่อนเลยนะครับว่าปฐมบทในครั้งนี้นั่นก็คือ ผีเกิดขึ้นจากใจ ถึงมันจะฟังดูแปลกๆ แต่มันก็ให้รายละเอียดที่ดีเลยครับ นั่นแหละครับจึงเป็นสิ่งที่ผมจะมาเล่าเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าผมนั้นพากย์อยู่ในตอนกลางคืน และเป็นสิ่งแรกที่ผมได้ไป และพระอาจารย์ก็ได้ให้คำตอบกับผมมาครับ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยมันก็ตรงกับเรื่องที่พ่อผมเคยพูดไว้นานมาแล้ว แต่ผมนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับ เพราะตอนแรกก็คิดว่าพอมันทำได้เนี่ยมันก็คงลืมๆไปเอง แต่นั่นเป็นความเชื่อที่ผิดครับ เพราะว่าพอผมเนี่ยมาดูในความเป็นจริง มันเป็นจริงอย่างที่พ่อแล้วก็พระอาจารย์พูดครับ ซึ่งนั่นก็คือ เมื่อเกิดความมืด เสียงรอบตัวนั้นดังระงมด้วยความน่าสงสารและความเศร้าโศก สัตว์ร้ายและผีดิบได้กระโจนออกมา และหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เพราะนั่นก็คือจิตใจเราครับที่มันคิดไปเอง ซึ่งจากทั้งหมดที่ผมเล่ามานั้น ผีเกิดจากจินตนาการครับ ผมจะขอสาธยายรายละเอียดแล้วก็ข้อข้องใจนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยนั่นก็คือ ผีหรือผีหรือสิ่งที่น่ากลัวครับ มันออกมาจากจิตใจเรา ตรงที่ว่า เมื่อมีความมืดสถานการณ์ก็จะถูกบีบคั้น แล้วนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเราหรือจิตใต้สำนึก สมองเรานั้นได้จินตนาการออกมาว่า มีสิ่งต่างๆที่จะมาทำร้ายตัวเราหรือหลอกหลอนเราได้ และนั่นก็คือสมองสิ่งที่สมองเราคิดออกมา ซึ่งมันจะทำให้เราเชื่ออย่างสนิทใจว่าผีนั้นมีอยู่จริง แต่ตรงกันข้ามครับ ทั้งนั้นที่คุณรู้อยู่แล้วว่าสมองของคุณนั้นได้ทำสิ่งพวกนี้ออกมา แต่คุณก็กลับไม่เชื่อมัน โอเคครับ หลังจากที่มันกลายเป็นเอ่อสปอยหนังหรืออะไรก็ไม่รู้มานานแล้ว ผมก็อยากทำให้มันดูสนุกกันบ้างนะครับ โดยรอบนี้เนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าจริงๆครับ อธิบายให้ง่ายๆอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นรอบสุดท้ายเลย นั่นก็คือผีนั่นนะครับ พอทุกคนอาจจะแบบได้ยินคำนี้มามากแล้วนะ หรือจะพูดให้ง่ายๆนั่นก็คือ ทุกคนเคยอยู่ในสถานการณ์ที่สิ่งรอบตัวนั้นมืดลงไหมครับ ทุกอย่างก็จะถูกบีบคั้นขึ้น ทำให้เรานั้นเริ่มหวั่นกลัว แล้วก็เริ่มแบบรู้สึกกลัวมากขึ้นครับ เออผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ซึ่งนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ความคิดของเรานั้น จินตนาการออกมาเองว่าผีนั้นมันมีอยู่จริง ซึ่งสิ่งต่างๆ หรือเสียงต่างๆที่ได้ยิน อย่างเช่นข้าวของกระทบกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ยินเยอะมากเลยนะครับ สิ่งรอบตัวผมนั้น ตอนนี้กระทบกระเทือนเป็นอย่างมากเลย และนั่นก็ทำให้ผมคิดถึงเรื่องนี้พอดีจึงหยิบมาเล่า ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องตัดกลับไปที่ตอนที่ผมพูดต่อก็คือ ผีเนี่ยพอมันออกมาจากจินตนาการเรา มันจะทำให้เราเนี่ยเชื่อฝังใจว่ามันมีอยู่ และทุกครั้งที่เราเดินผ่านตรงนั้น หรือเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งนี้ ไอ้สิ่งนั้นครับ ก็คือความคิดของเราเนี่ย มันก็จะออกมาหลอกหลอนเราอีก ก็คือคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ทำให้เราเชื่อว่าผีมีอยู่จริง หรือไม่เนี่ยเราก็อาจจะไปดู YouTube จากช่องอื่นๆมา แล้วทำให้เราหลอนครับ และสมองเราเนี่ยเมื่ออยู่ในสถานการณ์แบบที่เราไปดูมาอย่างเช่น มันมืดห้องแคบๆ แล้วยิ่งมืดมีเสียงของกระทบกันเนี่ย มันจะทำให้สมองเราเนี่ยจินตนาการได้ดีเลย ซึ่งนั่นแหละเป็นปัจจัยที่ทำให้สมองของเราจินตนาการว่าผีมีอยู่จริง และทำให้เรากลัวนั่นเองครับ ซึ่งมันเกี่ยวกับธรรมะยังไง เพราะว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันจะไปทำให้การปฏิบัติธรรมของเราไม่ราบรื่น นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้การปฏิบัติธรรมนั้นต้องทำให้จิตใจสงบ และไม่เกิดอารมณ์กลัวขึ้นซะก่อน ต่อไปนะครับจะเป็นการเข้าสู่ part ที่สองนั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมต้องนั่งพากย์เป็นระยะเวลานานมากๆ แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหรือว่าผมเนี่ยพูดไม่ชัดหรือว่าลืมบทยังไงก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ถูกเฉลยครับ โดยคลิปนี้เนี่ยก็นำการ ทำสิ่งที่พระอาจารย์ได้พูดเอาไว้หรือว่าคำสอนของท่าน มาพูดต่อนะครับ โดยสรุปทำให้มันเข้าใจมากขึ้น รวมกับสิ่งที่พระอาจารย์ได้เขียนโดยลูกศิษย์ของท่านนะครับ ในหนังสือนะฮะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าหนังสือนี้เนี่ยดีมากๆเลย ซึ่งมันก็อยู่ข้างตัวผมตลอดและก็อ่านเป็นประจำนั่นก็คือหนังสือทุกไปเอง โดยพระอาจารย์คันชิตสุทธิจิตโตนี่เองครับ เธอถ้าใครอยากมาเนี่ยก็สามารถมาได้ที่วัดป่าภูไม้ฮาวจังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะครับ โดยในหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมต้องขอเปิดออกไปดูเลยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังดูอยู่ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียง เอ่ม ใช่ และนี่คือเสียงที่ผมได้เปิดหนังสือออกมานะ ซึ่งหนังสืออันนี้เนี่ยถูกจัดทำโดยคณะศิษย์นะครับ ซึ่งผมต้องบอกบทที่สองได้เองนะครับ ก็คือบทที่สองที่ผมจะพูดต่อจากนี้ ต่อจากปฐมบทแรก และปฐมบทแรก ซึ่งนำพาไปสู่ปฐมบทที่สองนั่นก็คือ การทำความเข้าใจเบื้องต้นมันอาจจะดูตลกตลกใช่ไหมครับ แต่นั่นแหละเป็นสิ่งที่คนส่วนมากไม่สนใจ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเข้าถึง แล้วก็เข้าใจได้มากขึ้นครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าคนส่วนมากสิ่งแรกที่เมื่อตื่นก็คือคิด สิ่งสุดท้ายที่ก่อนจะหลับก็คือคิด พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามความคิด แต่พระองค์สอนให้เรารู้ทันความคิด เพราะจิตของทุกคนคอยหาเรื่องคิดอยู่ตลอดเวลาเป็นธรรมชาติ และนี่คือธรรมชาติของจิตครับ ธรรมชาติของจิตนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราห้ามคิด หรือห้ามจินตนาการต่างๆ เพราะว่าจิตเนี่ยมันสามารถกระตุ้นความคิด แล้วก็ทำให้ทุกคนคิดได้เอง ทุกคนไม่สามารถห้ามความคิดได้ เพราะยังไงสุดท้ายพระองค์ก็ได้สอนกับพวกเราว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามความคิด แต่พระองค์สอนให้เรารู้ทันความคิด และนี่แหละคือเครื่องเตือนใจของผมตลอดมา ผมจะขอยกตัวอย่างอย่างเช่น พระพุทธเจ้าก็มีจิต พระอรหันต์ก็มีจิต คนทั่วไปก็มีจิต ใช่ครับ แต่คำสอนจะช่วยทำให้เราดีขึ้น จะช่วยอบรมขัดเกลาให้ทุกคนเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่า เรื่องราวทุกอย่างจบลงได้ที่จิต ถ้าจิตใครเป็นอิสระจากอารมณ์และความคิด ก็จะไม่ต้องวนเวียนกลับมาเกิดอีก การเพียรฝึกสติทำให้จิตของเรารู้อารมณ์ได้ดีขึ้น จากเดิมที่รู้ไม่เท่าทัน เมื่อสิ่งใดเกิดขึ้น ก็จะเผลอไปคลุก หรือปรุงแต่งไปกับอารมณ์ ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจคำว่าปรุงแต่งเนี่ย ก็มันจะหมายความง่ายๆว่า เมื่อเราได้ยินสิ่งต่างๆ อย่างเช่นข้าวของกระทบกัน ก็จะคิดว่ามีผีหรือวิญญาณเกิดขึ้น และความคิดนี้เองเป็นสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมโยงไปสู่ปฐมบทนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าใครไม่เข้าใจปฐมบท ก็จะไม่เข้าใจคำนำ ก็คือ เอ่อ บทที่สองของเรานะ ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจบทที่สองเนี่ย ก็จะไม่เข้าใจปฐมบทนั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยนะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันครับ กลับมาสู่ปัจจุบันครับ พอเราปรุงแต่งไปกับอารมณ์ ผู้ที่ยังไม่สามารถคุมจิตให้อยู่กับตัวเองได้ ก็มักจะส่งจิตออกไปข้างนอก ผลที่ได้รับคือจิตวุ่นวายขุ่นมัว เอาแต่เรื่องข้างนอกเข้ามาใส่ตัว นั่นก็คือกลุ่มรุมจิตตัวเอง เห็นแต่ความดีของคนอื่น เห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่น เห็นแต่โลกที่ไม่ได้ดั่งใจ มากกว่าจะเห็นความรู้สึกภายในของตน ซึ่งกำลังทำให้ตัวเองทุกข์ ทั้งที่จริงแล้วอารมณ์ก็เหมือนแขก ผลัดกันแวะเวียนมาเยี่ยม มาแล้วก็จากไป หากเราไม่หลงไปกับแขก ไม่วุ่นวายตามแขก เราก็ยังคงสงบสุข โลกวุ่นวาย แต่ใจเราไม่ร้อนรนตาม และนั่นนะครับ ก็จะพูดง่ายๆว่า ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นคงอยู่และดับไปนี่เองครับ และขออานิสงส์การร่วมเผยแพร่ครั้งนี้ เป็นพลวะปัจจัยให้เราอริยสาวก เดินตามรอยของพระพุทธเจ้าไปถึงจุดหมายปลายทางนั่นก็คือ จิตเป็นอิสระ และหลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงนี่เองครับ โดยบทที่สองเนี่ยก็จะนำไปสู่บททุกข์ไปเองครับ ซึ่งผมจะไม่ขออธิบายรายละเอียดไปมากกว่านี้ครับ ถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็มาได้เลยนะครับ ที่วัดป่าภูไม้ฮาแล้วก็มารับหนังสือธรรมะฟรีๆไปเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ต้องมีติดบ้านไว้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็มีติดตัวไว้หนึ่งอันนะ เนื่องจากเวลามีจำกัดครับ ผมเลยต้องแบ่งบทต่อต่อมานะครับ อีกสองบทเนี่ยให้มันกระชับมากขึ้นครับ โดยเหลือเวลาอีกแค่สองนาที โอเคครับ กลับมาสู่บทที่สามกันเลยนะครับ บทที่สามเนี่ยจะเป็นการเล่าไปสู่การสู้กับความเหนื่อย ความเจ็บครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่ลองไปนั่งสมาธิสามชั่วโมงเต็มๆเนี่ย บอกเลยนะครับว่าต้องมีเมื่อยและมีเหนื่อยเป็นธรรมดา ซึ่งนั่นพระอาจารย์ก็ได้สอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าการสู้กับอาการต่างๆนี้ต้องทำยังไงครับ โดยไม่มีอะไรจะเล่าเนี่ยผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ซึ่งเป็นเรื่องจริงครับ โดยเราต้องกลับมาดูร่างกายก่อนนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูจิตเราต้องกลับมาดูกายก่อน ซึ่งถ้ากายของเราเนี่ยเกิดเวทนาหรืออาการเจ็บ เมื่อยและเหนื่อยต่างๆ วิธีการทำนั่นก็คือ ดูกายไปเรื่อยๆครับ มันอาจจะเป็นอะไรที่ตลกอีกแล้วครับ แต่นั่นคือความจริงครับ โดยทั้งหมดนี้เนี่ยถูกถ่ายทอดไปโดยการดูกาย ถามว่าดูยังไง ผมต้องตอบตรงๆเลยนะครับว่า การสู้กับเวทนานั้นไม่ใช่การสู้แบบซึ่งซึ่งหน้า ซึ่งอาจจะทำให้เรานั้นไม่ฉลาดลงไปอีก มันอาจจะดูตลกก็จริงครับ โดยผมต้องขอย้ำอีกรอบครับว่านี่คือความจริงครับ แล้วสิ่งที่ผมจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รู้นั่นก็คือ เวทนานั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เราลองกลับมาดูกายตัวเองครับว่าเมื่อเราเมื่อยเราเหนื่อย มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป เราดูไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะดับไป พอนั่งไปเรื่อยๆครับ มันจะเข้าสู่จุดที่กายนั้นไม่เกิดอาการต่างๆแล้วครับ นั่นก็คือไม่เกิดเวทนาแล้ว ซึ่งผมก็เข้าไปถึงจุดนี้แล้วครับ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนั้นผมรู้สึกประหลาดใจมากๆครับ ซึ่งไอสิ่งที่ดูกายดูจิตของเราครับ เขาเรียกว่าตัวรู้ครับ ซึ่งมันก็เอาไว้ดูสิ่งต่างๆ อย่างเช่น จิตเราไหวไปกับอารมณ์ต่างๆ ก็รู้ตัวครับ พอกายเราเกิดความเจ็บก็รู้ตัวครับ และนี่คือสิ่งที่นำไปสู่บทสุดท้าย หรือบทอวสาน ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นจะไม่สลายแล้วก็ไม่อวสาน มันยังคงอยู่ตลอดไปครับ และเป็นคู่เตือนใจคนไทยไว้ว่า ให้ทำแต่ความดีและฝึกจิตให้เป็นอิสระจากอารมณ์ครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมเนี่ยก็เอาไว้วันหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าเอ่อร่างกายของเราก็ไม่แน่นอนเช่นกันครับ วันไหนเนี่ยไม่ว่าอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้ครับ ร่างกายผมหรือตัวผมอาจจะไม่อยู่ที่บนโลกแล้ว ฉะนั้นจงรีบทำความดีให้มากครับ สะสมความดีเอาไว้ครับ ซึ่งผมจะขอข้ามตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ และนำไปสู่บทที่สี่ นั่นก็คือ
พี่มันเกินเวลาแล้วเนี่ย มันต้องสิบสี่นาทีแล้วสิบสี่นาทีห้าวิแล้วเนี่ย เอ้า เร็วๆรีบๆ
เอาแล้วกำลังทำเสียงหล่อเลย โอเค งั้นก็ขอตัดเข้าไปสู่บทที่สี่อย่างรวดเร็วครับ รู้เท่าทัน ซึ่งนั่นครับเป็นสิ่งที่นำไปสู่บทที่สี่ครับ โดยการรู้เท่าทันเนี่ย มันก็ต้องใช้ความมีสติของเราเป็นจำนวนมากเลยนะครับ นั่นก็คือวิธีที่ผมฝึกง่ายๆเลยก็คือการพุทโธไปเรื่อยๆครับ หรือไม่ก็นับหนึ่งถึงร้อยไปทุกวันทุกวัน ซึ่งเป็นการฝึกจิตเราครับ ทำให้สตินั้นอยู่กับกายเราไม่ลงไปคิดเรื่องอื่นๆครับ แล้วพอสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้วิธีนี้ครับ เราใช้วิธีอะไรได้บ้าง พอจิตนั้นไปคิดถึงเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ครับ เราก็กลับมาดูจิตของเราครับว่า เอ้ย มันคิดอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้มันคิดอีกแล้ว ไม่เอา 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 ไม่เอาดีกว่า ซึ่งการทำอย่างนี้เนี่ย ก็จะทำให้จิตของเรานั้นรู้ครับ แล้วพอเราทำอย่างนี้บ่อยๆขึ้น มันก็เริ่มชิน พอรู้เร็วขึ้น สติของเราก็ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆครับ และนี่คือคุณสมบัติที่เราต้องมีในการปฏิบัติธรรมครับ ซึ่งนำไปสู่จุดที่ว่า เราต้องปฏิบัติธรรมต่อไป ปฏิบัติธรรมไป ปฏิบัติไป สังเกตไป ทำความเข้าใจไป สอนจิตไปเรื่อยๆ สั่งสมศรัทธาความเพียร สติ สมาธิปัญญา เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกับพระพุทธเจ้านั่นก็คือ การพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง และสิ่งนั้นเรียกว่า จิตเข้าถึงสภาวะนิพพานครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยหวังจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนหมู่มาก ถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วเห็นว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย ถ้ายิ่งกดเยอะ อี พี ห้า ก็จะมาไวครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ถ้าใครมีปัญหา ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปเลยครับ และคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะขอคั่นด้วยการไปเที่ยวที่ชุมพรครับ แล้วก็การเล่นลูกโป่งน้ำสุดเดือด แล้วก็ผมก็สปอยไว้แค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบ ตามมารยาทครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนด้วยคำพูดเดิมๆนั่นก็คือ สวัสดีครับ